ในช่วงตกปลานะครับ ก็มีคุณลุงคนหนึ่งนะครับ ผมทีมงานเราก็เดี๋ยว ให้น้องทัศน์นะครับ ผมซื้อข้าวมาให้คุณลุงนะครับ ผมซื้อข้าวซื้อน้ำ มาให้คุณลุงนะครับผมเนี่ยฮะ มาแล้วครับ ไซส์นางฟ้าที่เราตามหาครับผมไซส์ ครับผม BOBO Channel นะครับผมเดี๋ยววันนี้ผมจะมาลองตกปลานะครับ ผมหมายคลองเปรมนะครับ เดี๋ยวมาลองหมายแล้วกันหรือว่ามา test หมายนะครับ ผมอยู่แถวหน้าบ้านนะครับ หน้าหมู่บ้าน หมู่บ้านอะไรนะ เป็นหมู่บ้าน ครับอยู่แถวหน้าพรบ นะครับ เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งเดี๋ยวมาชมกันว่าจะได้ปลาเล็กปลาน้อยหรือเปล่าครับผมอ้าวมาพอดีครับผม อยู่หรือเปล่าครับ อยู่นะครับมีตัวนะครับเดี๋ยวมาชมดูไซส์กันเลยนะครับ ว่ามีตัวไซส์ใหญ่ ชิปมาแล้วครับผมชิปน่าจะตี โอเคครับผมไซส์ประมาณ3 นิ้วนะครับ ผม3 นิ้วได้นะครับ ผมไซส์กำลังดีนะครับ ผมถือว่าโอเคครับผมผ่านครับผมหมายนี้ มาแล้วครับพาทัดมาแล้วครับผมแต้มแรกครับผม ใส่สวยๆเลยครับผมพานอนุคิดเป็นไง เดี๋ยวมาดูพานทัดเลยครับผมมาอีกแล้วครับผม ปลานิลไซส์ปลาเค็มครับผมไซส์มินิมินิครับผมกำลังดีครับผม เดี๋ยวไปดูกันเรื่อยๆครับผมเดี๋ยวยาวไปเรื่อยๆครับคลิปนี้ นะครับบรรยากาศนะครับสวยๆนะครับยามเช้า9 โมงนะครับผมนิดๆนะครับเกือบ10 โมง ครับผมเดี๋ยวไปชมกันเรื่อยๆครับผมเดี๋ยวอัปเดตคลิปไปให้ดูเรื่อยๆนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับผมหมายคลองเปรมของเรา อยู่วะ ในช่วงตกปลานะครับ ก็มีคุณลุงคนหนึ่งนะครับ ผมทีมงานเราก็เดี๋ยว ให้น้องทัศน์นะครับ ผมซื้อข้าวมาให้คุณลุงนะครับ ผมซื้อข้าวซื้อน้ำ มาให้คุณลุงนะครับ ผมเนี่ยฮะ ครับผม
ไอ้ลูกปลอดภัยเด้อความไม่เยอะ
คุณลุงแกเดินมาน่าสงสารนะครับทีมงานเราก็ ซื้อข้าวซื้อน้ำมาให้คุณลุงนะครับผม เดี๋ยวคุณลุงกินข้าวให้อิ่มนะครับ เดี๋ยวให้น้องไปส่งให้นะ
ครับ
คุณลุงจะไปวัดพืชใช่ไหม
อ่ะ
ลุงจะไปวัดโพนิ่มใช่ไหมครับผม
ครับ
วัดโพนิ่มเดี๋ยวให้น้องไปส่งนะ
มันโผล่ไปด้วยแล้วหลวงพ่อนะ
ครับผม
เดี๋ยว
ครับเดี๋ยวให้น้องไปส่งแล้วกัน
ไปกินข้าว
ครับกินข้าวกินน้ำให้อิ่มนะลุงนะ
ครับ
ครับผม เดี๋ยวให้น้องไปส่งเลย ครับ โอเคครับ
ผมมาด้วยบางทีผมไปอาทิตย์หนึ่งไปรังสิตแล้วนี่ตาก็ กลับมา
ครับผม
โทรไปหาหลานหลวงพ่อโทรมา
ครับ ครับเป็นนวดให้หลวงพ่อใช่ไหม
ไม่มีโทรหรอก
เป็นนวดให้หลวงตาเหรอ
ไม่มีโทรแล้วโทรไปลูกสาว
ครับ
อยู่200 ปีเลยนะรังสิตด้วยนะ
โอเคครับผม ครับคุณลุงอยู่200 ปีเหรอ
ครับ
ครับผม ลูกสาวไม่มีคนมารับเหรอ
ฝั่งโน้นน่ะ ก็ตาเพิ่งมาจากรังสิต
ติดต่อลูกสาวได้ไหม อ๋อเดินมาจากรังสิตเหรอ
ไม่ใช่เดินนั่งสองแถวมา
นั่งสองแถวมา
ครับ
แล้วลูกหลานติดต่อได้ไหมครับผม
นะ
ติดต่อลูกหลานได้ไหม ติดต่อลูกหลานญาติพี่น้องได้ไหมลุง
ได้
ได้ใช่ไหม
ครับ
โอเค
ได้ครับ
ครับผม
ที่ นายกโทรไปหา
ครับ
เจ้าของบ้านเอารับโทรศัพท์หน่อย
ครับผม
พวกโทรไปหา
ครับ
ลูกก็จะกลับชัยนาท
ครับผม
เราก็เลยโทรไปหาตาเล็ก
เดี๋ยวคุณลุงกินข้าวกินน้ำให้อิ่มนะ เดี๋ยวให้น้องไปส่งนะครับผม
ครับ
โอเคนะครับครับ
ของขวา
มาแล้วครับผมพันทัดมาอีกแล้วนะครับผมปลานิล นะครับผมไซส์ปลาเค็มนะครับผม ไซส์มินิมินิก็ถือว่าโอเคครับผมมาเรื่อยๆไซส์กำลังดี ครับผมเดี๋ยวไปชมคลิปเรื่อยๆครับผมตามไปเลยครับ มาอีกแล้วไซส์ปลาเกลือมาอีกแล้วครับผม วัดแบบไม่ได้หยุดเลยครับผมมาเรื่อยๆครับผมไซส์ขนาด3 นิ้ว <laughs> พันทัดจัดหนักจัดเต็มไปเรื่อยๆครับ มาแล้วครับไซส์นางฟ้าครับผม ไซส์นางฟ้าที่เราตามหาครับผมไซส์โบโบอนุชิตมาแล้วนะจ๊ะ เป็นไง พันทัดจัดให้แล้วนะจ๊ะสวยๆเดี๋ยวปิดคลิปนะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวถึงเวลาทำงานแล้วนะครับผมก็ใช้เวลาไปประมาณ2 ชั่วโมงกว่าๆนะครับผมจาก9 โมงกว่าถึง 11 โมงนิดๆนะครับผม เดี๋ยวไปชมผลงานกันเลยครับผมในช่วงเวลา2 ชั่วโมงนี้ว่าจะได้ปลาเยอะปลาน้อยขนาด เนี่ยนะครับผมก็คือ ในช่วงเวลา2 ชั่วโมงนะครับ ก็จะมีไซส์เล็กไซส์ใหญ่ปะปนกันไปนะครับผม ก็ถือว่า ปลาเข้าดีนะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับผมก็จะอยู่ประมาณนี้ครับผมเวลา2 ชั่วโมงก็ถือว่าโอเคครับหมายคลองเปรม เดี๋ยวขออนุญาตปิดคลิปลาไปก่อนเลยนะครับผมสวัสดีครับขอบคุณที่รับชมครับผม